นี่ก็คือ สี่ ข้อของหลักการการฝึกเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองทางคนที่อยากจะสร้างกล้ามเนื้อแบบจริงจังหรือคนที่อยากจะลดไขมันนะครับลดไขมันเนี่ยผมย้ำเลยนะครับก็ยังต้องใช้การฝึกประมาณนี้นะครับผม โย่สวัสดีครับทุกคนผมตูมครับวันนี้ผมจะมาพูดอธิบายเรื่องของหลักการเกี่ยวกับการสร้างกล้ามเนื้อนะครับคนที่สร้างกล้ามเนื้ออยู่หรือลดไขมันเนี่ยก็ควรที่จะเอาวิธีการพวกนี้เนี่ยไปใช้นะครับผมการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยไม่ได้ใช้สำหรับคนที่ต้องการที่จะสร้างกล้ามอย่างเดียวนะครับแต่คนที่ลดไขมันเนี่ยก็ควรที่จะใช้หลักการของการสร้างกล้ามด้วยนะครับเพราะการลดไขมันเนี่ยเราต้องการลดไขมันไปแต่ต้องการที่จะรักษากล้ามเนื้อหรือให้กล้ามเนื้อเนี่ยพัฒนาขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับผมสำหรับการลดไขมันนะครับแค่เราควบคุมอาหารหรือกินให้น้อยกว่าค่า TDEE หรือว่าค่าการเผาผลาญของเราเนี่ยก็สามารถที่จะลดไขมันได้แล้วใช่ไหมแต่ก็ยังไม่ได้มีคุณภาพขนาดนั้นนะครับแต่การที่จะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยการคุมอาหารอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้นะครับเพราะงั้นในการที่สร้างกล้ามเนื้อเนี่ยจะต้องทำควบคู่กับการฝึกหรือว่าการออกกำลังกายประเภทแรงต้านด้วยหรือว่าพวก weight training นั่นแหละนะครับผมเพราะงั้นการซ้อมเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆที่ทำให้เราสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้นะครับผมมาที่ข้อแรกนะครับนั่นคือเรื่องของ progressive overload is key progressive overload เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆในการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ progressive overload ก็คือการที่เรามีพัฒนาการเล็กๆน้อยๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหรือมีความท้าทายในการฝึกอย่างต่อเนื่องนะครับผมการท้าทายตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยมันได้รับภาระที่สูงขึ้นทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยมันมีการพัฒนาหรือว่าสร้างขนาดของกล้ามเนื้อได้มากขึ้นอีกด้วยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราไม่มี progressive overload เลยหรือว่าไม่มีความท้าทายเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่กล้ามเนื้อเราเนี่ยมันจะพัฒนาขึ้นนะครับผมมันก็จะตันอยู่แค่นั้นนะครับผม progressive overload มีอะไรบ้างนะครับข้อแรกเลยคือการเพิ่มน้ำหนักให้มากขึ้นครับข้อที่สองนั่นคือเพิ่มจำนวนเซตให้มากขึ้นข้อที่สามนั่นคือเพิ่มจำนวนครั้งในการฝึกให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ข้อที่สี่นั่นก็คือปรับฟอร์มการฝึกให้ดีมากขึ้นและข้อที่ห้าคือการเพิ่มระยะเวลาในการฝึกระยะเวลาตรงนี้ก็คือเรื่องของการฝึกของแต่ละหนึ่งครั้งอย่างเช่นการเล่นให้ช้าลงนะครับเป็น tempo ที่ช้าลงตอนดันเกร็งแล้วก็ตอนลดน้ำหนักลงเนี่ยลดลงให้ช้าแล้วดันอะไรตรงนี้ครับทำห้าข้อนี้ห้าข้อนี้คือ progressive overload ทั้งสิ้นนะครับเราจะเพิ่มอันไหนก็ได้นะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยมี progressive มากขึ้นแล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อได้มากขึ้นและเราสามารถที่จะทำทั้งห้าข้อเนี่ยรวมๆกันหรือสลับกันไปได้ด้วยนะไม่จำเป็นจะต้องเพิ่มแค่ข้อใดข้อหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นสัปดาห์นี้เราอาจจะเพิ่มน้ำหนักให้มากขึ้นสัปดาห์ต่อไปเพิ่มจำนวนครั้งให้มากขึ้นสัปดาห์ต่อไปเพิ่มเซตให้มากขึ้นอ่าแล้ววนกลับไปเพิ่มหนักให้มากขึ้นวนไปอย่างนี้นะครับหรือเมื่อเราฝึกไปสักพักหนึ่งอาจจะมาปรับฟอร์มใหม่ปรับฟอร์มให้ดีมากขึ้นอะไรทำนองนี้นะครับผมได้หมดเลยสามารถที่จะเอาทั้งห้าข้อเนี่ยมาทำให้การฝึกของเราเนี่ยมันมี progressive overload มากขึ้นนะครับสำหรับมือใหม่นะครับการมี progressive overload เนี่ยมันสำคัญมากๆมันทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้รวดเร็วมากๆนะครับเร็วกว่าคนที่มีการฝึกหรือว่ามีประสบการณ์การฝึกมานานเลยนะครับผมงั้นอย่ายึดติดกับการฝึกแค่ดัมเบลเพียงคู่เดียวหรือว่ามีดัมเบลแค่ห้ากิโลหนึ่งคู่หรือหนึ่งกิโลหนึ่งคู่หรือ ไม่มีอุปกรณ์ใดๆเลย ซึ่งการที่เรามีข้อจำกัดตรงนี้เยอะๆนะครับ มันทำให้เราเนี่ยมี progressive overload ได้ยากมากๆ อย่างเช่นมีแค่ ห้า กิโลเนี่ย แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ มันก็จะตันแค่ ห้า กิโลนั้นไม่สามารถเพิ่มน้ำหนักได้ เพราะการเพิ่มน้ำหนักเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากที่จะทำให้ progressive overload นั้นมีความเข้มข้นมากขึ้น ผมแนะนำให้มีมีความหลากหลายทางด้านน้ำหนัก มีความหลากหลายด้านอุปกรณ์นะครับทำให้การฝึกของเราเนี่ยมันเป็นไปได้ดีและสร้างกล้ามได้ดีมากๆครับผม แต่สำหรับคนที่มีประสบการณ์การฝึกมานานแล้วเนี่ย การสร้างกล้ามของเราเนี่ยมันจะเริ่มยากขึ้นและการฝึกของเราเนี่ยก็ยังไงก็ต้องมี progressive overload เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนั่นคือให้เน้นคุณภาพให้มากกว่าปริมาณ เราไม่จำเป็นที่จะต้องยกน้ำหนักเยอะๆนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นท่าวันหนึ่งเนี่ยเป็น ยี่สิบสามสิบ ท่านะครับผมแค่ให้เน้นแบบว่าฟอร์มของแต่ละท่าที่เราฝึกเนี่ยมันเป็นฟอร์มที่ดีโฟกัสกล้ามเนื้อได้ แล้วก็เล่นแค่ประมาณ สามถึงหก ท่าของแต่ละวันเนี่ยแต่ว่ามันมีคุณภาพมากๆเนี่ยแค่นี้ก็สามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้แล้ว แล้วต่อๆไปเนี่ยเราค่อยๆเพิ่มเพิ่มปริมาณของจำนวนครั้งให้มากขึ้น น้ำหนักมากขึ้น หรือเพิ่มท่าที่เราจะแต่งเติมกล้ามเนื้อในบางส่วนเนี่ยเข้ามานะครับ แต่ไม่จำเป็นที่ต้องไปอัดน้ำหนักที่เยอะหรือว่าเล่นแบบท่าแบบเยอะแยะมากมายนะเป็น สิบยี่สิบ ท่านะไม่จำเป็นเลยนะครับ เน้นคุณภาพให้มากกว่าปริมาณนะครับ การเพิ่มน้ำหนักในการฝึกนั้นเป็นเรื่องที่ดีมากๆในการสร้างกล้ามเนื้อ แต่ว่าการเพิ่มน้ำหนักในขณะที่ฟอร์มเรายังไม่ดี การฝึกของเราแบบอาจจะขึ้นแค่ครึ่งนึงขึ้นไม่สุดลงก็ไม่สุดโฟกัสกล้ามเนื้อก็ไม่ได้ มีการเหวี่ยงหรือการใช้โมเมนตัมในการฝึกเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่ถือว่าเป็นการ progressive overload ที่มีคุณภาพนะครับ การที่มี progressive overload ที่มีคุณภาพเนี่ยคือฟอร์มเราต้องสวยก่อน ยกได้เต็มระยะแล้วค่อยๆเพิ่มน้ำหนักไปทีละนิดทีละนิดดีกว่านะครับผม ต่อไปข้อที่สองนั่นคือเรื่องของ volume หรือว่าปริมาณนั่นเองนะครับ volume เนี่ยมันก็คือการที่เอาน้ำหนักไปคูณกับจำนวนครั้งแล้วก็คูณกับเซตนั่นก็จะได้ปริมาณปริมาณหนึ่งเข้ามานะครับ ซึ่งปริมาณตรงนี้นะก็เป็นข้อหนึ่งที่บ่งบอกเรื่องของพัฒนาการของเราด้วย และก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการสร้างกล้ามเนื้อให้มากขึ้นอีกด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละคนแต่ละกล้ามเนื้อเนี่ยก็ต้องการ volume ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็ไม่ได้ต้องการ volume ที่สูงมากเท่ากับคนที่ฝึกมานานแล้ว และอย่างเช่นกล้ามเนื้อหลังเนี่ยก็ต้องการ volume ที่สูงกว่ากล้ามเนื้อ biceps อยู่แล้วนะครับผม ข้อแนะนำก็คือให้ฝึกปริมาณเซตอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ เซตต่อสัปดาห์ต่อกล้ามเนื้อนะในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยอย่างเช่นกล้ามเนื้ออกเนี่ยขอให้ได้ฝึกประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซตของกล้ามเนื้ออกนะครับจะเป็นท่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมส่วนข้อที่สองนั่นคือให้ฝึกจำนวนครั้งอยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบห้า ครั้งนะเดี๋ยวตรงนี้ผมจะไปขยายทีว่าเพราะอะไรถึงให้ฝึกอยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบห้า ครั้งนะครับส่วนเรื่องของน้ำหนักเนี่ยน้ำหนักเนี่ยให้ฝึกตามความเหมาะสมของความแข็งแรงของเราและก็ประสบการณ์ของเรานะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้มากเกินไปก็ไม่ควรที่ใช้น้อยเกินไปด้วยแต่ว่าในการฝึกต่อๆไปเนี่ยก็ควรที่จะให้มันฝึกได้หนักมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่เสมอนั่นเองนะครับโดยทั่วไปนะครับมือใหม่เนี่ยก็ควรที่จะฝึก volume เนี่ยน้อยกว่าคนที่ฝึกมานานแล้วนะครับผมให้เริ่มจาก volume ที่น้อยๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆต่อไปในอนาคตตามการฝึกและก็ความแข็งแรงของเรานะครับค่อยๆเพิ่มให้มันมีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆนะครับทีละนิดทีละน้อยก็ยังดีนะมันก็คือการพัฒนาแล้วดีกว่าการที่เราใส่น้ำหนักไปตุ้มเดียวเยอะๆมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเกิดการบาดเจ็บได้แล้วก็การพัฒนาหรือการฝึกของเราเนี่ยมันก็หยุดลงไปทำให้การพัฒนาเนี่ยมันก็ drop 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 ลง เรื่อยๆนะครับมันก็ไม่คุ้มนะเพราะงั้นค่อยๆเพิ่มทีละนิดดีกว่านะครับไม่จำเป็นที่ต้องฝึกในการเพิ่ม volume อย่างเดียวนะครับแต่ในช่วงแรกๆเนี่ยให้ฝึกในการปรับฟอร์มปรับท่าให้ดีก่อนมากกว่านะเพื่อความปลอดภัยและก็เป็นพื้นฐานที่ดีนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยเพิ่ม volume volume ให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งการปรับฟอร์มที่ดีมากขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยให้การสร้างกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันดีมากขึ้นได้อีกด้วยนะครับต่อไปนะครับการฝึก volume ที่เท่ากันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะสร้างกล้ามเนื้อได้เหมือนกันนะครับยกอย่างเช่นหนึ่งเซตของการฝึก bench press เนี่ยก็จะสร้างกล้ามเนื้อได้มากกว่าหนึ่งเซตของการฝึก chest fly นะครับเพราะ bench press เนี่ยการฝึกหนึ่งครั้งของมันเนี่ยมันใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนมากกว่ามันก็สร้างกล้ามเนื้อได้มากกว่าด้วยนะครับมีงานวิจัยหนึ่งนะครับนำสองกลุ่มนะครับมาออกกำลังกายในส่วนของ lower body นะครับกลุ่มหนึ่งนะครับมีการฝึกสี่ท่าด้วยกันคือท่า squat leg press lunges แล้วก็ deadlift นะครับผมส่วนในกลุ่มหนึงเนี่ยฝึกแค่ squat อย่างเดียวแต่จำนวนเซตหรือ volume โดยรวมเนี่ยทั้งสองกลุ่มเนี่ยเท่ากันทั้งสองนะครับผมซึ่งผลสรุปก็ออกมาว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะสร้างกล้ามได้ทั้งคู่นะครับแต่กลุ่มที่ฝึกสี่ท่าด้วยกันเนี่ยสามารถที่จะสร้างกล้ามขาโดยรวมทั้งหมดได้ดีมากกว่าคนที่ฝึก squat แค่อย่างเดียวนะครับกลุ่มที่ฝึก squat อย่างเดียวเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อในบางส่วนที่ได้ใช้งานน้อยมากๆนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นการฝึกที่หลากหลายท่าหลากหลาย variation เนี่ยที่ให้โดนกล้ามเนื้อหลายๆส่วนเนี่ยมันดีมากกว่าการฝึกท่าเพียงท่าเดียวนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยให้ฝึกท่าหลักๆเนี่ยให้เก่งก่อนและค่อยๆในการฝึกท่าอื่นๆเสริมเข้ามานะครับผมซึ่งท่าที่สำคัญที่เน้นในการฝึกข้อแรกเลยให้เน้นในการฝึกท่า compound movement นะครับท่า compound movement ก็คือท่าที่มีการใช้ข้อต่อหลายๆข้อต่อนะครับอย่างเช่น bench press เนี่ยก็มีการขยับทั้งข้อศอกหัวไหล่นะครับผมมันเลยทำให้ใช้กล้ามเนื้อพร้อมกันเนี่ยหลายๆส่วนมามันก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยพัฒนาได้รวดเร็วมากขึ้นและทำให้ความแข็งแรงของร่างกายเนี่ยมันสูงได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับผมและการฝึกท่า compound นั้นก็ควรจะเป็นการฝึกทุกการเคลื่อนที่นะครับผมยกตัวอย่างเช่นกล้ามเนื้อขาเนี่ยก็ให้มีการฝึกท่าพวก squat ซึ่งก็มีการ squat หลายๆรูปแบบทั้ง normal squat ทั้ง sumo squat นะครับผมหรือแม้แต่การฝึกพวก leg press lunges หรือแม้แต่กระทั่งการฝึก deadlift หลายๆรูปแบบนะครับผมและในส่วนของกล้ามเนื้อหลังและก็หน้าแขนนั่นก็คือให้ฝึกในการดึงแนวด้านหน้าลำตัวหรือประเภทพวกท่า row ต่างๆหรือแม้กระทั่งการดึงมาจากด้านบนพวกท่า pull up หรือท่า lat pull down นะครับผมส่วนในการฝึกของกล้ามเนื้ออกหรือหลังแขนเนี่ยก็จะเป็นการฝึกในการดันด้านหน้านะครับพวก chest press bench press อะไรทำนองนี้นะครับผมและส่วนการฝึกกล้ามเนื้อไหล่นะครับก็จะเป็นการดันในแนวขึ้นด้านบนอย่างท่า overhead press พวก dumbbell press shoulder press military press อะไรทำนองนี้นะครับผมพวกนี้ก็จะเป็นท่า compound exercise ที่สำคัญในการฝึกของแต่ละ movement ของแต่ละกล้ามเนื้อนะครับผมแต่มันก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับมันก็มีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับการฝึกท่า compound เนี่ยก็ควรที่จะมาควบคู่กับการฝึกท่า isolation เข้ามาด้วยนะครับ การฝึกท่า isolation เนี่ยก็เป็นท่าในการฝึกแบบใช้ข้อต่อเดียวอย่างเช่นท่า fly เนี่ยก็จะมีการ move แค่ข้อต่อเดียวก็คือข้อต่อของหัวไหล่เข้ามานะครับผมท่า isolation เนี่ยมันจะเจาะจงกล้ามเนื้อที่ฝึกเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีมากกว่าการฝึกท่า compound exercise นะครับเจาะจงกล้ามเนื้อที่เราต้องการเนี่ยได้โดยตรงนะครับผมยกตัวอย่างเช่นกล้ามเนื้อไหล่หลังก็จะเป็นพวกท่า reverse fly กล้ามเนื้อไหล่ข้างนั่นคือท่า side lateral raise นะครับอกก็เป็นท่าพวก chest fly ท่าหน้าแขนก็จะเป็นท่าพวก curl ต่างๆนะครับ ถ้าหลังแขนก็จะเป็นท่า push down tricep push down ส่วนท่าหลังขาก็จะเป็นพวกท่าประมาณ leg curl ส่วนกล้ามเนื้อน่องก็จะเป็นท่าประมาณ calf raise นะครับ จะเป็นแบบยืนเล่นหรือว่านั่งเล่นก็ได้เช่นกัน สุดท้ายก็คือกล้ามเนื้อท้องทั้งท้องด้านหน้าและก็ท้องด้านข้างนะครับ ก็จะฝึกประเภทท่า crunch ท่า leg raise หรือว่าท่า bicycle crunch อะไรทำนองนี้นะครับผมที่แนะนำไปตรงนี้มันเป็นเพราะว่าท่าที่เราฝึกพวกท่า compound exercise เนี่ยมันอาจจะไม่ได้โดนกล้ามเนื้อพวกนี้เนี่ยมากนักเท่าไหร่อย่างเช่นเวลาเราฝึกหลังเนี่ยกล้ามเนื้อไหล่หลังก็ไม่ค่อยโดนนะครับอย่างเช่นฝึกขาเนี่ยกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเนี่ยก็ไม่ค่อยโดน ซึ่งเราก็ควรที่จะมาเน้นในส่วนของกล้ามเนื้อพวกนี้เนี่ยเพิ่มเติมเพื่อที่ให้มันโดนกล้ามเนื้อครบทั้งตัวนั่นเองนะครับผมแต่ก็ยังสามารถที่จะเสริมท่าอื่นเข้ามาฝึกได้ตามความต้องการนะบางคนอยากจะเน้นกล้ามเนื้ออกมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะเสริมท่าในการฝึกกล้ามเนื้ออกท่า isolation อื่นๆเนี่ยเข้ามาเติมได้ด้วยนะครับเอาง่ายๆว่าเราอยากเน้นส่วนไหนให้มากขึ้นเนี่ยก็เติมท่าในการฝึกส่วนนั้นๆเนี่ยเข้ามาให้มากขึ้นนะครับเป็นท่า isolation หรือท่า compound exercise ก็ได้ ข้อที่สามนั่นก็คือ training hard หรือว่าความหนักหน่วงในการฝึกนะครับผมความหนักหน่วงในการฝึกเนี่ยไม่ใช่ขึ้นอยู่กับเรื่องของน้ำหนักที่เรายกหนักมากๆนะผมแต่ว่ามันเป็นความยากที่ว่าเราเนี่ยจะฝึกไปจนถึง failure หรือเปล่า หรือไม่ควรที่จะฝึกจนถึง failure ฝึกถึง failure คืออะไรนะครับ นั่นก็คือการที่เรายกจนถึงครั้งสุดท้ายของแต่ละเซตเนี่ยมันยากมากจนไม่สามารถที่จะยกครั้งต่อไปในเซตนั้นได้แล้วนะครับผมนั่นคือจนถึง failure นะครับตามงานวิจัยเนี่ยมันยังไม่ได้มีข้อมูลออกมาแน่ชัดขนาดนั้นนะครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยให้เน้นในการฝึกความยากที่พอดีพอดีมากกว่าไม่ต้องถึง failure แต่ให้มีการพัฒนาหรือว่ามี progressive overload อยู่เสมอนะครับผมการฝึกโดยไปถึง failure ทุกๆเซตเนี่ยมันทำให้ร่างกายเนี่ยมันล้าจนเกินไปนะครับทำให้เกิด over training ได้นะครับผมหรือเกิดการบาดเจ็บได้อีกด้วยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือทำให้ volume โดยรวมของทั้งหมดของเราเนี่ยมันน้อยลงอีกด้วย ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือบางทีเราเล่นแบบน้ำหนักที่เยอะใช่ไหมครับแล้วยกไปจนถึงแบบครั้งท้ายๆเซตปลายๆเนี่ยเรายกจนหมดแรงเนี่ยมันอาจทำให้เราดันจนไม่สุดและทำให้เหล็กนั้นเนี่ยมันมาทับตัวเราได้ หรือบางทีเมื่อดันไปเนี่ยมันทำให้ตัวเรามันเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวทำให้น้ำหนักเนี่ยมันถ่ายไปที่ข้างนึงมากกว่าเกิดการบาดเจ็บได้เลยนะครับผมหรือในเรื่องของ volume โดยรวมเนี่ยสมมุติว่าเซตแรกเนี่ยเราเล่นจนหมดแรงเลยเนี่ยได้ประมาณ สิบสอง ครั้ง แต่เมื่อเราฝึกจนหมดแรงในเซตนั้นเนี่ยเซตต่อไปเนี่ยมันมักจะทำให้เราเนี่ยเล่นได้น้อยลงเรื่อยๆยกอย่างเช่นตอนเซตแรก สิบสอง เซตต่อไปมักจะเหลือ หก แปด เซตต่อไปก็เหลือ สี่ ห้า อะไรแบบนี้เนี่ยคือเซตทั้งหมดเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆทำให้ volume ทุกอย่างเนี่ยมันน้อยลงนะครับผมต่างกันถ้าเกิดเราเล่นไม่ถึง failure เนี่ยอย่างเช่นเราเผื่อแรงไว้อย่างปกติเราเซตแรกเราได้ สิบสองเนี่ยเราเล่นแค่ สิบ เซตต่อไปเราอาจจะได้ สิบ ด้วยเซตต่อไปก็ได้ สิบ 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 แบบนี้ volume โดยรวมมันก็จะมากกว่า นะครับในน้ำหนักที่เท่ากันนะครับผมก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะพัฒนาได้ดีมากกว่าอีกด้วยนะครับผมและเราจะไม่ล้าจนเกินไปนะครับข้อแนะนำก็คืออย่าเล่นไปถึง failure นะให้เหลือประมาณ หนึ่งถึงสาม ครั้งของแต่ละเซตนะครับผมก็คือว่าสมมุติเราเล่นไปเนี่ยเรารู้สึกว่าเกือบหมดแรงแล้วเนี่ยก็ให้พอแค่นั้นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสมมติเราเล่นไปปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่าเราน่าจะไหวอีกทีนึงเนี่ยแล้วทีต่อไปเนี่ยไม่ไหวแน่เราก็หยุดลงแค่นั้นเลยนะครับเพียงพอแล้วไม่ถึง failure แล้วก็ความยากเนี่ยมันก็อยู่ในระดับที่มากเพียงพอที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้อีกด้วยนะครับแล้วก็สร้างความต้านทานให้ร่างกายเราได้อีกด้วยนะครับผมแต่สำหรับท่า isolation เนี่ยเราสามารถที่จะเล่นไปจนถึง failure ได้นะครับผมสำหรับในเซตท้ายๆหรือว่าท่าท้ายๆของโปรแกรมนั่นเองเพราะเวลาฝึกเนี่ยเราจะเอาท่า compound มาไว้ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงนี้ก็อย่าไปถึง failure แต่เมื่อตอนที่เราฝึกท่า isolation ท่าหลังๆแล้วเนี่ยเซตหลังๆเนี่ยเราสามารถที่จะไปจนถึง failure ได้เลยเพื่อที่ให้กล้ามเนื้อเนี่ยได้ปั๊มเลือดเข้าไปได้เกิดความล้าในกล้ามเนื้อมันนั้นนะครับเพราะอย่างหนึ่งคือท่า isolation เนี่ยมันมักจะไม่เกิดอันตรายกับร่างกายเราเท่าไหร่ด้วยนะครับต่อไปเรื่องของจำนวนครั้งที่แนะนำในการฝึกของกล้ามเนื้อจริงๆแล้วเนี่ยการฝึกเนี่ยมันเล่นได้หมดเลยตั้งแต่หนึ่งครั้งจนไปถึงเป็นร้อยครั้งเนี่ยก็สามารถที่จะฝึกได้นะแต่ข้อแนะนำก็คือให้เราเนี่ยฝึกอยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบห้า ครั้งเนี่ยจะอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดแล้วเหมาะที่สุดแล้วกับการสร้างกล้ามเนื้อนะครับผมประเด็นแรกเลยคือทำไมเราไม่ควรที่จะฝึกมากกว่า สิบห้า ครั้งขึ้นไปนะครับผมการฝึกมากกว่า สิบห้า ครั้งเนี่ยโดยเฉพาะการฝึกพวกท่า compound exercise เนี่ยมันมักจะทำให้เกิดความล้ามากเกินไปเมื่อเราล้าแล้วเนี่ยการโฟกัสกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะหายไปสมาธิต่างๆแล้วก็จะหายไปและมักจะมีการทดแทนกล้ามเนื้ออื่นๆเข้ามาช่วยนะครับโดยเฉพาะท่า compound exercise แหละยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราฝึกท่า deadlift deadlift เนี่ยมันใช้กล้ามเนื้อทั้งตัวเลยแต่เมื่อเราฝึก rep เยอะขึ้นเป็นสิบครั้งสิบห้าครั้งเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยมันมักจะไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อทั้งตัวแล้วมันมักจะไปใช้พวกกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างโดยตรงซะเยอะซึ่งคนที่บาดเจ็บจากการฝึก deadlift เนี่ยมักจะเกิดจากที่ใช้จำนวนครั้งที่เยอะๆแบบนี้นะครับเพราะมันจะไปมีแรงไปกดที่กระดูกสันหลังเนี่ยเยอะๆๆๆตลอดเวลาแต่คนที่ฝึกน้ำหนักเยอะๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับผมเพราะว่าเราใช้สมาธิกับช่วงสั้นๆเท่านั้นเองนะครับและการฝึกจำนวนครั้งเยอะๆมากกว่าสิบห้าครั้งเนี่ยมันเป็นแนวทางในการฝึกความอึดมากกว่าการสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับผม แต่การฝึกจำนวนครั้งสูงเนี่ยก็สามารถที่จะฝึกได้นะครับโดยเฉพาะการฝึกพวกท่า isolation นะครับผมเพราะพวกท่า isolation เนี่ย เมื่อฝึก rep เยอะๆเนี่ยมันไม่ได้มีความอันตรายอะไรนะเพราะน้ำหนักที่ใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะเบามากๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาปั๊มเลือดเข้ามาสู่กล้ามเนื้อเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีอีกด้วยนะส่วนการฝึกจำนวนครั้งที่น้อยกว่าครั้งเนี่ยมันก็พ่วงมาด้วยการฝึกที่ใช้น้ำหนักเยอะเพราะงั้นเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บมากๆและอีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้ volume โดยรวมของการฝึกเนี่ยมันน้อยด้วยยกอย่างเช่นเราอาจจะฝึกหนึ่งร้อยกิโลจริงแต่จำนวนครั้งเนี่ยก็ห้าครั้งมันทำให้ volume ทั้งหมดเนี่ยมันน้อยด้วยต่างกันถ้าเกิดเราฝึกแค่ประมาณแปดสิบแต่ละยกได้ถึงสิบที volume มันก็ย่อมมากกว่าอยู่แล้วนะครับดังนั้นการฝึกประมาณ หกถึงสิบห้า ครั้งเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะพอดีมากกว่าเพราะมันทำให้การฝึกเราเนี่ยมันไม่ยากจนเกินไปและก็ไม่ง่ายจนเกินไปและทำให้การฝึกของเราเนี่ยมันเป็นไปได้ ระยะยาวเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ค่อนข้างจะน้อยมากๆนั่นเองนะครับข้อที่สี่นั่นคือเรื่องของ frequency นะครับ frequency ก็คือความถี่ของการฝึกนะครับผมก็คือผมแนะนำว่าให้ฝึกกล้ามเนื้อแต่ละกล้ามเนื้อเนี่ยอย่างน้อยสองครั้งต่อสัปดาห์ยกตัวอย่างเช่นกล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยก็อยากให้ฝึกให้ได้สองครั้งต่อสัปดาห์นั่นเองเพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยมันมีการพัฒนาอยู่ตลอดในหนึ่งสัปดาห์นะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยโปรแกรมที่ฮิตมากๆคือโปรแกรมแยกส่วนอย่างเช่นเล่นอกวันจันทร์วันอังคารเล่นหลังอะไรเนี่ยไล่ต่อไปเรื่อยๆจนไปเล่นได้อกอีกทีหนึ่งก็คือวันจันทร์ต่อไปหมายความว่าอกห่างกันประมาณเจ็ดวันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อเราเนี่ยเมื่อเล่นเสร็จแล้วเนี่ยมันซ่อมแซมเสร็จและฟื้นฟูเนี่ยภายในแค่สี่สิบแปดชั่วโมงหรือแค่สองวันนั่นเองหมายความว่าเราเล่นอกไปวันนึงเนี่ยอีกสี่สิบแปดชั่วโมงหรือสองวันเนี่ยเราสามารถจะเล่นมันได้อีกครั้งแล้วเพราะงั้นถ้าเกิดเราได้เล่นสองครั้งต่อสัปดาห์แบบนี้มันทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยมันพัฒนาได้ดีมากกว่าการฝึกแค่หนึ่งครั้งนะครับผมยกตัวอย่างโปรแกรมนะครับก็คือเพื่อนๆเนี่ยจัดยังไงก็ได้นะมันเป็นโปรแกรมที่หลากหลายมากๆก็คือทำยังไงก็ได้นะให้กล้ามเนื้อที่เราฝึกเนี่ยให้ได้แต่ละส่วนเนี่ยสองครั้งต่อสัปดาห์นะครับโปรแกรมที่ผมแนะนำอย่างเช่นโปรแกรม full body นะ full body เราจะฝึกกันใช้กล้ามเนื้อทั้งส่วนอยู่แล้วตั้งแต่อกไหล่หลังแขนขาทั้งหมดนะครับแล้วในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราจะเล่น full body ถึงสามวันด้วยกันหมายความว่าแต่ละกล้ามเนื้อเราเล่นถึงสามครั้งนั่นเอง หรือว่าโปรแกรมอื่นอย่างเช่นเป็น upper lower upper lower เนี่ยก็คือเราได้เล่น upper สองครั้ง lower ก็สองครั้งก็แต่ละกล้ามเนื้อก็ได้เล่นถึงสองครั้งต่อสัปดาห์เช่นกันหรือแม้แต่โปรแกรม push pull leg แต่ละกล้ามเนื้อก็ได้เล่นสองครั้งต่อสัปดาห์เช่นกันนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็เอาไปเลือกได้เลยนะหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะสร้างโปรแกรมขึ้นมาเองอย่างเช่นอาจจะเน้นอกวันหนึ่งแล้วก็มีอกอีกวันหนึ่งในสัปดาห์หรือจัดยังไงก็ได้นะครับให้เพื่อนๆลองไปดีไซน์โปรแกรมเอาเองนะขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยว่างกี่วันแล้วต้องการที่จะฝึกมันแบบไหนเน้นกล้ามเนื้อส่วนไหนนะครับผมก็เอาไปจัดแบ่งกันได้เลยนะครับผมนี่ก็คือสี่ข้อของหลักการการฝึกเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อนี่เนี่ยหลักๆคือเราต้องเล่นพวก weight training หรือว่า calisthenics หรือ body weight อยู่แล้วนะครับผมซึ่งต้องมีความท้าทายให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เอาหลักการทั้งสี่ข้อนี้เนี่ยไปปรับใช้กับตัวพวกเราทุกคนนะครับทั้งคนที่อยากจะสร้างกล้ามเนื้อแบบจริงจังหรือคนที่อยากจะลดไขมันนะครับลดไขมันเนี่ยผมย้ำเลยนะครับก็ยังต้องใช้การฝึกประมาณนี้นะครับผมไม่ใช่ว่าลดไขมันแล้วเนี่ยจะไม่ให้ความสำคัญกับการเล่นเวทหรือให้ความสำคัญกับแค่การคุมอาหารอย่างเดียวนะครับผมแต่การฝึกเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆของคนที่อยากจะลดไขมันด้วยนะครับผมก็เอาทั้งหมดนี้เนี่ยไปใช้กับโปรแกรมการฝึกของพวกเรานะครับผมมันจะทำให้การฝึกของเราเนี่ยมันพัฒนาได้ดีมากขึ้นกล้ามเนื้อสร้างได้รวดเร็วมากขึ้นมากๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย